สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ไปต่อไม่ไหวแพท ณปภาเลิกแล้วแฟนตำรวจหลังเปิดตัวแฟนไม่กี่เดือน เรียกได้ว่าเป็นกระแสไม่หยุดเลยล่ะครับสำหรับดาราสาวแพท ณปภาที่ต้องบอกเลยว่าเป็นข่าวรักๆเลิกๆหลังเปิดตัวแฟนหนุ่มนายณภัทรหลังจากนั้นก็มีข่าวคลั่งรักมีข่าวระหองระแหงกันมาตลอดทำเอาแฟนๆแอบสงสัยไม่ได้ว่าความรักทั้งคู่จะเป็นอย่างไรต่อไปที่ผ่านมาสาวแพทมักโพสต์แคปชั่นแปลกๆชวนคิดไม่ว่าจะเป็นวาเลนไทน์นี้ยังว่างถ้าเธออยากมีคนข้างๆก็ทักมานะ #DM ได้เลยค่ะช่วงนี้อ่อนแอรับคนดูแลไม่จำกัดและล่าสุดบอกว่าหนูไม่โหดแต่หนูโสดแล้วนะคะ #ไปต่อแล้วนะขณะที่ฝ่ายชายก็ได้โพสต์เช่นกันโดยระบุข้อความว่าถูกใจแต่ไม่ถูกต้องก็อย่าไปแตะต้องจบ #บทเรียนครับผมไม่โหดนะหรือผมโสดดีครับฮ่าฮ่าฮ่าล่าสุดด้านเพจเจ๊มอย108ก็ได้เปิดเผยว่าเลิกกันแล้วท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ